พูดถึงความว้าวุ่นนะคะ เราเองก็ต้องว้าวุ่น เพราะเดี๋ยวนี้เวลามีอาหารมากองเต็มโต๊ะเนี่ยหมูมาวางอยู่เนี่ยมันไม่ได้บอกเหมือนที่คุณต่วยบอกไงว่าฉันเถื่อนฉันเถื่อนอย่ากินฉันเลยมันบอกไม่ได้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเถื่อนในเมื่อไม่รู้เนี่ยตำรวจก็ต้องไปปราบปรามถูกไหมคะล่าสุดหลังจากที่ทำนายกอารมณ์เสีย DSI ไปจับได้แล้วค่ะสองนายทุนเป็นพ่อลูกคันนำเข้าหมูเถื่อนมาสามสิบสามตู้มูลค่าเนี่ยเป็นร้อยล้านเลยนะคะล่าสุดค่ะนายวิรัตกับนายธนกฤตนะคะสองพ่อลูกถูกเจ้าหน้าที่ DSI คุมตัวที่สนามบินสุวรรณภูมิทำไมถึงไปคุมตัวได้สองคนนี้ติดต่อมาเองเลยขอมอบตัวจะสู้คดีอธิบดี DSI บอกว่าทั้งสองคนนี้เป็นนายทุนสั่งนำเข้าหมูเถื่อนแล้วก็ถูกออกหมายจับในข้อหาเลี่ยงภาษีนะคะแล้วก็ข้อหานำเข้าส่งออกสัตว์หรือซากสัตว์โดยไม่ได้รับอนุญาตที่จับทั้งสองรายนี้เนี่ยเพราะขยายผลเนี่ยมาจากการจับกลุ่มบริษัทนำเข้าซากหมูแช่แข็งสามสิบสามตู้จนไปเจอว่ามีนายทุนอยู่เบื้องหลังลองไปฟังชัดๆจากอธิบดี DSI ค่ะ
ผู้ต้องหาสองรายที่ที่เราดำเนินการจับกุมได้วันนี้เนี่ยก็คือผู้ต้องหาในกลุ่มที่สองที่มีพฤติการในการสั่งให้กลุ่มแรกเนี่ยนำเข้านำหมูเถื่อนเข้ามาในประเทศไทย เพราะฉะนั้นในในความเกี่ยวข้องเนี่ยก็คงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเขาต้องรู้เห็นในการที่นำหมูเข้ามาผ่านบริษัทชิปปิ้งต่างๆแล้วก็ต้องรู้ด้วยนะครับว่า เมื่อนำเข้ามาแล้วนะครับทางผู้ต้องหาสองคนเนี่ยได้มีการส่งมอบ หรือจำหน่ายหมูในล็อตดังกล่าวเนี่ยไปที่ไหนบ้าง
จากรายงานเนี่ยพบว่าทั้งพ่อลูกสองคนนี้นะคะเขานำเข้าหมูเถื่อนมาเนี่ยไม่ได้เพิ่งทำทำมาตั้งแต่ปีหกสี่แล้วล็อตแรกๆเนี่ยถูกกระจายส่งถึงมือผู้บริโภคหมดแล้วค่ะปัจจุบันยังค้างสต็อกอยู่อีกประมาณ สามถึงสี่ จุดในจังหวัดสมุทรสาครเชื่อว่าไม่ได้มีแค่นี้น่าจะยังมีนายทุนอีกหลายเจ้าและรวมถึงเจ้าหน้าที่รัฐไม่ต่ำกว่าสิบคนที่ร่วมขบวนการนะคะ
น่าสนใจที่ DSI บอกมีเจ้าหน้าที่รัฐร่วมขบวนการด้วยงานนี้ไม่ได้มีแต่เอกชนไม่ได้มีแต่คนขนหมูขนเนื้อเถื่อนนะฮะ
อ๋อ ไม่งั้นมันเข้ามาไม่ได้ไงถูกไหมฮะส่วนประเด็นที่นายกอารมณ์เสียจำได้ไหมว่าเอาทำไมผมสั่งไปไม่คืบหน้าเนี่ยคิ้วขมวดแบบนี้นะคะก็เลยถามท่านอธิบดีว่าเอ๊ะท่านทำไมมันติดปัญหาอะไรทำไมไม่ยึดทรัพย์นะคะท่านก็บอกว่าติดปัญหาเพราะว่าเวลายึดทรัพย์เนี่ยมันต้องประสานกับปปงใช่ไหมเรื่องเส้นทางการเงินแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพอติดปัญหาก็เลยยังยึดทรัพย์ไม่ได้ค่ะ
อ่า